สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ อยู่รายละเอียดหมอแจนจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือใต้ description ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคุณตรงกับพลังงานที่เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่อยู่ธาตุน้ำก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมื่อไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไร คิดจะทำอะไรไหม นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เมื่อคุณอาจจะเป็นแบบเมื่อคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน 1 วัน 2 วัน 3 วัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ อย่าลืมว่าการอ่านทั้งหมดเป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะคะ ถ้าพลังงานที่มันสลับกันคุณไปสลับเอาเองนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูพลังงานชาวธาตุน้ำหน่อย ตอนนี้ energy ของคุณนะคะ เป็นอย่างไร 5 ใบนะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่คุณได้ โอเค คุณตัดสินใจ นะ ทำอะไรบางอย่าง ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกว่านะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า หยุดชะงักหรือหยุดนิ่งนะคะ เพราะว่าหัวข้อวันนี้เราถามว่าเมื่อไม่มีคุณแล้ว เขารู้สึกอย่างไร แต่หมอ ย้อนกลับขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะมีพลังงานที่ขึ้นมาก็คือเป็นราศีพิจิกนะคะ นะ บางคนคุณอาจจะเป็นมีนหรือกรกฎก็ได้เช่นกันนะ คุณก็รับชมคลิปนี้ได้ เพราะว่าคุณนะคะปล่อยตัวเอง เขาเรียกว่าดึง energy ดึงพลังงานของคุณน่ะนะคะ ไม่ให้ไปโฟกัสหรือจดจ่อกับคนคนนั้นมากจนเกินไป คุณตัดสินใจนะ ตัดสินใจแล้วว่าโอเคความรักเนี่ยนะคะ มันเป็น energy ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นพูดคุยหรือไม่มีการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้มาเนี่ยนะคะ ก็คุณก็คิดว่าโอเค เราก็หยุดอะนะ เราก็หยุดความรู้สึกของเรา คือดึง energy ของคุณกลับมา แต่ถ้าถามว่าในใจลึกๆเนี่ยนะคะ คุณน่ะ อยากให้คนนี้กลับมาพูดคุยหรือกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณไหม ถ้าเขาทำสิ่งนั้นน่ะ คุณก็จะให้โอกาสนะคะ ในพลังงานของคุณนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ยังมีอิทธิพลในความรู้สึกของคุณ นะคะ อยากเปิดโอกาสหรืออยากเข้ามาเรียนรู้ให้กันให้มากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณทำได้ก็คือเป็น energy พลังงานที่คุณอยู่นิ่งๆนะคะ ในพื้นที่ของคุณ โฟกัสเกี่ยวกับการลงทุนอะไรบางอย่างของคุณทำงานหาเงินทำสิ่งที่คุณรักนะคะแล้วก็ปล่อยตัวเองเป็นอิสระก็คือตอนนี้เราไม่ได้มีแฟนเราไม่ได้มีความรักนะคะคุณตัดสินใจแล้วแหละว่าเราไม่อยากเอา เราไม่ได้อยากเอาพลังงานของเราเนี่ยเพื่อไปอะไรอะคะเพื่อไปจดจ่อหรือโฟกัสอยู่ที่เขานะคะบางคนคุณอาจจะทำงานร่วมกัน หรือคือเป็นเพื่อนกำลังจะเลื่อนหรือขยับมาเป็นแฟนแต่มันยังไม่ได้ถึงสถานการณ์ขั้นนั้นคุณก็เลยเข้าใจว่าโอเคถ้าเขารักเราเขาต้องพูดหรือจริงจังชัดเจนหรือมันเป็นสถานการณ์ที่คุณเข้าใจว่าโอเคนะ เราอาจจะห่างหรือเราอาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารหรือคุณอาจจะหมายถึงว่าเขาทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วก็คุณทำงานอยู่ที่หนึ่งเนี่ยนะคะต่างคนต่างอยู่การติดต่อสื่อสารก็น้อยลงนะคะมันก็เลยสามารถดูหัวข้อนี้ได้นะคะโอเคนะนี่เป็นพลังงานของคุณ ก็ถือว่าเป็นอยู่ในพลังงาน energy ที่ดีอยู่นะคะเพื่อนๆนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า นะ เมื่อไม่มีคุณแล้วเป็นพลังงานของเขานะคะเป็นพลังงานของเขานะตอนนี้นะคะคนของคุณมันจะเป็นพลังงาน energy ที่ เขาเรียกว่าคนในใจคุณที่มีพลังงานส่งมาตรงนี้นะคะ เชื่อมโยงก็ได้ไม่เชื่อมโยงก็ได้อยู่ในชีวิตก็ได้หรือเงียบหายกันไปก็ได้นะคะแสดงว่ายังมี energy ของคนของคุณเนี่ยที่เชื่อมโยงมาคุณก็ดูคลิปนี้ได้นะคะชาวธาตุน้ำอ่ะมาดูพลังงานคนของคุณซิณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ Ten of Swords นะ แสดงว่า <laughs> เขาบอกว่านะคนของคุณนะ10ดาบนะคะ เขากำลังรู้สึกเสียศูนย์เสียเซลล์นะคะด้วยอีโก้ของเขานะคะหมอแจนไม่รู้ว่านะคะชาวธาตุน้ำอาจจะรู้สึกว่าดึงพลังงานของตัวเองถอยออกไป รู้สึกเย็นชากับเขาแล้วไหมหันไปโฟกัสแต่ตัวของเขาเอง ตัวของคุณเองนะเขาบอกว่านะเขาเจ็บปวดเสียใจมากเลยที่คุณดูเหมือน นะ หวงแหนพื้นที่ตัวของคุณเองไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่คุณเคยทำอะนะเห็นไหมคะคุณถอนพลังงานออกไปมันเป็น energy ของความเจ็บปวดนะของเขาเศร้าเสียใจนะอีโก้ของเขาบอกว่าเขาจะต้อง <laughs> เขาเรียกอะไรอะ เขาจะต้อง ไม่อยากรู้สึกอะเหมือนโอเคนะคะการตัดสินใจนี้นะคะให้คุณนะคะให้คุณหรือชาวธาตุน้ำเนี่ยนะคะตัดสินใจว่าโอเคความรักความสัมพันธ์นี้จะไปต่อไหมเพราะว่ามันเป็นการติดต่อสื่อสารที่พูดคุยที่มันเหมือนว่าช่วงนี้ระยะนี้มันยังไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือขยับไปได้นะคะคุณก็เลยดึงพลังงานไปที่ตัวคุณ ทีนี้ตัวเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้ให้คุณตัดสินใจถ้า ชาวธาตุน้ำยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรืออยากไปโฟกัสอย่างอื่นก่อนอาจจะเป็นตัวเขาก็คือ เอ๊ะทำไมเขารู้สึกเหมือนเขาผิดหวังหรือเขาอกหักเขารู้สึกเสียใจนะคะที่คุณอาจจะไม่เปิดใจรับเขานะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พร้อมนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าถามว่าเขายังยึดมั่นอยู่กับคุณไหม ใช่เขายังมีคุณอยู่ยังกอดเก็บคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่าโอเคเขาอาจจะมีบางส่วนบางอย่างที่จะไปโฟกัสเรื่องงานนะเรื่องงานเรื่องเงินของเขาแต่เขารู้สึกว่า energy เนี้ยนะคะ The Tower คือมันเหมือนแบบโอเคมันเรื่องบางอย่างอ่ะมันต้องจบมันจบแล้วนะคะเรารู้สึกเสียใจเขารู้สึกเสีย self หรือเสียอีโก้ของเขานิดๆด้วยนะคะเพราะเขาก็คิดว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ Six of Wands เป็นคนที่ มีหน้ามีตามีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นหรือประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ทำไมคุณรู้สึกเหมือนแบบไม่เปิดใจรับเขาหรือว่าไม่ติดต่อไม่สื่อสารหรือนะเขากำลังรู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาอะหรือมากเท่าที่ควรเนี่ยนะคะมันเป็น energy แบบนี้นะฝั่งเขานะเขาเสียใจเนี่ยแต่ก็โอเคในเมื่อตัดสินใจแล้วโอเคเขาก็ให้เกียรติคุณนะคะแต่ถ้าถามว่าคนคนนี้นะคะแอบมองแอบสืบแอบส่องดูคุณอยู่ไหมไกลๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่นะ แอบดูแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ไกลๆอันนี้เป็นพลังงานของเขานะเขาเจ็บปวดเสียใจนะเขาไม่คาดคิดว่าคุณ จะทำสิ่งนั้นกับเขานะคะ เอาล่ะนะถ้าพลังงานสลับก็ไปสลับฝั่งเอาเองนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าเมื่อไม่มีคุณเขารู้สึกอย่างไรนะแต่ความรู้สึกของเขาก็ออกมาแล้วล่ะนะคือเขาเอาความเจ็บปวดเสียใจนี้แหละนะคะที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือเลิกกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะเอาไปโฟกัสงานของเขานะและเขาก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครหรอกคนคนนี้เปิดใจยากนะคะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณและเขาได้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นการได้มาเติบโตทาง ความคิดความรักหรือจิตวิญญาณอะไรก็ได้เป็นสิ่งที่เข้ามาเรียนรู้หรือสอนหรือบอกนะคะให้คุณทั้งคู่ก็ได้เช่นกันนะคะพลังงานที่เกิดขึ้นนะมาดูซิเมื่อไม่มีคุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรอันนี้เป็นความคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาบอกว่านะคะเขาอะ <laughs> นะคะโอ้โหนะคะ เขาอยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้พูดคุยที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะเหมือนชาวธาตุน้ำบล็อกเขาก็ได้นะคะ เขาอยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาอยากขอโอกาสเขาอยากให้อภัย เขาอยากจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะให้มันดีกว่านี้นะ The Chariot อาจจะมีระยะทางก็ได้เช่นกันนะคะในความรักความสัมพันธ์ถามว่าเขาคิดได้รู้สึกอย่างไร เขาอยากจะติดต่อสื่อสารนะเขาอยากส่งข้อความหาคุณอยากจะพูดคุยกับคุณไม่ได้อยากเงียบไม่ได้อยากเลิกนะคะอยากจะพยายามให้มากกว่านี้นะคะ มันมี energy ที่นะคะเหมือนคุณรู้สึกบล็อกพลังงานเหมือนว่าโอเคเมื่อก่อนรู้สึกจะขยับขั้นเป็นความสัมพันธ์ที่จะเป็นแฟนแต่มันยังไม่ทันได้เป็นสักที นะมันมีความเปลี่ยนแปลงก็คืออาจจะอยู่ไกลกันอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องของตัวเองและทีนี้มันเหมือน energy ของตัวคุณอะนะคะ คือให้มันเปลี่ยนไปอะมันเปลี่ยนไปก็คือหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเขามากแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยนะเขาแบบ ไม่ชอบเหมือนว่าคุณบล็อก energy หรือไม่ได้พยายาม ทำเพื่อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ Temperance เขาอยากให้มีการกลับมาปรับความเข้าใจนะเขาอยากพยายามทำให้มากกว่านี้สิ่งที่เขาไม่เคยได้ทำให้คุณเลยนะคะก็คือการแสดงออกความรู้สึกนะคะการพยายาม หรือการจะพยายามรักษาความสัมพันธ์หรือรักษาเชื่อมโยงการติดต่อการส่งข้อความข่าวสารที่มันเป็นแบบ เสถียรนะคะเขาอยากจะให้มันมีการขอโอกาสการมาปรับความเข้าใจอยากให้คุณให้อภัยนะตอนนี้เขาพยายามปรับสมดุลน่ะถ้าถามว่าคนคนนี้จะมีคนอื่นไหมหรืออะไรไหมไม่ได้มีคนอื่นนะคะเขาพยายามอดทนอดทนกับตัวเองอะไม่ให้รู้สึกกับคุณนะคะบางคนนี่นะคะต้องพยายามหาสิ่งใหม่หรืออะไรที่ทำนะเพื่อให้ไม่ได้ถึงคุณไม่ให้เครียดนะวิตกกังวลหรืออะไรแบบนี้นะเขารู้แหละว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะเขา ไม่ได้พยายามมากพอนะคะหรืออาจจะเป็นอะไรอ่ะการแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกการเดินทางไปมาหาสู่หรืออะไรประมาณนี้นะคะเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นกับคุณนะคนคนนี้เขาบอกว่านะ เขากำลังรอคอย เขาคิดจะทำอะไรไหมนะ energy อีกอันหนึ่งนะ เขาบอกว่าเขากำลังรอคอย รอคอยโอกาสรอคอยการเดินทางรอคอยที่จะมอบความรักให้คุณ จะมีความมั่นคงนะ แสดงว่าคนนี้ต้องรอคอยอะไรบางอย่างแน่นอนเลยนะคะ6เหรียญนี่อาจจะหมายถึงว่าเขารอคอยประสบความสำเร็จก่อนไหมนะคะทางหน้าที่การงานการเงินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะเมื่อกี้มันมี6ไม้เท้าคือเขาอยากประสบความสำเร็จก่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะสิ่งที่เขาโฟกัสน่ะผู้ชายของคุณอยากประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณน่ะภูมิใจในตัวเขานะคะเขาอยากจะกลับมาติดต่อสื่อสารอยากจะกลับมาเดินทางหาคุณเนี่ยเห็นไหมคะแฮงแมนเนี่ยเขารออยู่สมมตินะชาวธาตุน้ำบางคนนะคะถ้าคุณเป็นคนบล็อกเขา นะคะหรือมี energy ที่แบบเราไม่อยากเอาเราบล็อกความรู้สึกก็ได้แต่เราไม่ได้บล็อกทางโซเชียลคุณนึกออกไหมคะแต่เรามีพลังงานว่าเราเหมือนแบบไม่ได้สนใจใยดีเขาแล้วไม่ได้พยายามเขาก็รอคอยว่าโอเคความเปลี่ยนแปลงนี้หรือความรู้สึกของคุณน่ะมันจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่คือเขารอเวลารอจังหวะรอโอกาสนะคะนึกออกไหมอาจจะเป็นการเดินทางก็ได้อาจจะเป็นการส่งข้อความก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณผู้หญิงคุณบล็อกเขา นะคะเขาก็รอคอยเนี่ยว่าโอเคนะมันจะมีวันไหนที่คุณจะเลิกบล็อกเขาหรือมันจะมีวันไหนที่เราจะได้มาเจอกันเนี่ยนะคะนึกออกไหม หมอไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนนะในความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำนะคะนึกออกไหมหมอไม่รู้ว่าคุณทะเลาะกันแล้วคุณเป็นแฟนกันแล้วหรือยังไม่ได้เป็นแต่ไพ่ที่เล่าเรื่องวันนี้นะมันเป็นสถานการณ์ว่าเขารอคอยที่กำลังจะพยายามทำเพื่อคุณแต่ถ้า energy ผู้ชายที่บล็อกผู้หญิงแล้วอันนี้ไม่ใช่พลังงานของคุณวันนี้ที่หมออ่านนะคะเพราะว่ามันเป็นหมายถึงว่าผู้หญิงบล็อกผู้ชายมากกว่าและเขานะคิดว่ามันจะมีโอกาสไหมที่ แบบอารมณ์คุณน่ะนะคะแบบเลิกบล็อกปรับเปลี่ยนปรับสมดุลเพื่อให้เขามีโอกาส ได้มาขอโอกาสหรือได้มาขอโทษหรือได้มาแสดงออกบอกความรู้สึกภายในใจเก็ตไหมคะ นะนึกออกไหมสมมุติว่าเอาง่ายๆแหละถ้าเกิดว่าเราอ่ะผู้หญิงเป็นคนส่งข้อความหาผู้ชายนู่นนี่นั่นถ้าเขาไม่ได้ตอบหรือเขาอ่านหรือเขาไม่ได้ตอบนะคะนึกออกไหมนะคะแสดงว่าเราชอบเขาฝ่ายเดียวเขาไม่ได้ตอบเขาไม่ได้มีไมตรีนะคะเก็ตนะเข้าใจนะคะนะเพราะว่าอะไรรู้คะอันนี้มันเป็น energy ที่ผู้หญิงถอนพลังงานออกมาแล้วของชาวธาตุน้ำและบางทีเราบล็อกเขาหรือเรานะปกป้องความรู้สึกตัวเองไม่ให้ไปรู้สึกกับเขามากอะค่ะคุณเก็ตไหมมันเป็น energy แบบนี้ คนคนนี้ก็รอคอยว่าโอเคนะตอนนี้ให้คุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรของคุณก่อน เขาพยายามอยากจะติดต่อสื่อสารหรือโทรหาคุณแต่สิ่งนั้นน่ะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะมันเป็นสถานการณ์ Hangman นึกออกไหมคะอะสมมุติว่าหมอแจนเป็นผู้หญิงเท้าชัดน้ำหมอแจนกำลังทำสิ่งอื่นอยู่เราไม่ต้องมาคิดกังวลว่าเราจะรอข้อความจากเขาถ้าเราเปิดบล็อกเราก็ต้องมากังวลหรือภาวะพะวงถึงเขาว่าเขาจะส่งข้อความมาไหมเราก็เหมือนมัวเฝ้ารอ energy เราก็จะไม่อิสระนะคะนึกออกไหมทีนี้พอเราบล็อกปุ๊บเราก็สบายใจว่าโอเคเราไม่ต้องมัวมารอข้อความเราก็ทำใช้ชีวิตส่วนตัวของเราแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะเนี่ยในช่วงนี้เรายังมีโปรเจกต์อะไรของเราเราก็ยังไม่เปิดบล็อกเราก็ไม่ได้รอคนนี้ก็จะส่งข้อความหาคุณหาคุณไม่ได้นึกออกไหมผู้ชายของคุณอะนะคะแต่วันใดวันหนึ่งเราอารมณ์ดีเห็นไหมคะ Temperance เนี่ยแบบเปลี่ยนแปลงหรือคุณจัดสมดุลพลังงานของตัวคุณเองแล้วว่าโอเคฉันทำงานเริ่มประสบความสำเร็จและเริ่มอยู่ตัวแล้วฉันก็เปิดบล็อกออกมานะคะแล้วคุณก็ส่งข้อความหาเขาก็ได้หรือแล้วต่อมาที่เขาก็จะส่งข้อความหาคุณได้เพราะคุณสามารถควบคุมอารมณ์หรือเสถียรพลังงานของคุณได้แล้ว get นะ get นะคะอันนี้มันเป็นพลังงานแบบนี้เพราะคนคนนี้มันยังมี energy ที่มั่นใจว่า คุณและเขาอ่ะมันยังไม่ได้จบในเรื่องนี้ใน cycle นี้ get ไหมนะคะแสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นการที่ส่งข้อความข่าวสารหรือเพิ่งเริ่มคุยยังไม่ได้รู้จักกันลึกๆในความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนหรือแบบชัดเจนแล้วมันเป็น energy ที่กำลังจะขึ้นแต่ยังขึ้นไม่ได้ get ไหมคะด้วยภาระหน้าที่ของตัวคุณด้วยตัวเขาด้วยนะคะเข้าใจไหมคะเพราะว่ามันต้องรอเวลาเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย Hanged Man อยู่ตรงนี้นะคะรอเวลามันยังไม่ได้ใช่เวลาที่แบบว่า จะสามารถส่งข้อความข่าวสารหากันแบบเยอะๆๆๆอะค่ะเพราะมันมี energy เด็กทั้งหมดเลยก็คือเราไม่ได้บอกว่าใครคบเด็กนะคะ energy พลังงานของความไม่พร้อมที่จะ commitment หรือขยับความสัมพันธ์ไปพัฒนาไปแบบผู้ใหญ่หรือลงหลักปักฐานมันยังไม่ได้เป็นพลังงานแบบนั้นอันนี้จะให้เข้าใจนะคะทั้งคุณและเขาไม่ว่าคุณและเขาอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ everything away ได้หมดนะคะนึกออกไหมเนี่ย คนคนนี้คิดว่าโอเคเมื่อไรคุณปรับอารมณ์พลังงานของคุณได้เสถียรนะสมดุลน่ะคุณมีพลังงานที่สมดุลเช่นว่าโอเคถึงแม้เราจะเปิดบล็อกแล้วถึงเขาจะส่งข้อความไม่ส่งข้อความจิตใจเราอ่ะก็เป็นอิสระเราไม่ได้คิดวิตกกังวลเอาจิตใจไปจดจ่อว่าทำไมเขาถึงไม่ส่งข้อความมาทำไมเขาไม่อย่างนั้นงี้กับฉันหรืออะไรอย่างนี้นึกออกไหมคะเราไม่ได้มัวแต่เฝ้ารอเราเสถียรและอารมณ์พลังงาน เนี่ยมันก็จะมีการกลับมาพูดคุยหรือเข้ามาขอโอกาสหรือปรับความเข้าใจเก็ตนะคะแต่สิ่งนี้คือต้องเป็นผู้หญิงที่บล็อกผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงดึงพลังงานมาแล้วว่าโอเคฉันไม่อยากพยายามแล้วฉันไม่อยากรู้สึกแล้วคุณสมดุลพลังงานแต่ทีนี้เมื่อผู้ชายคนนั้นทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วหรือเขาสมดุลพลังงานของเขาได้อะเขาจะกลับมาพูดคุยหรือเขาจะกลับมาพยายามหรือเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารแต่หมอเชื่อว่ามันยังเป็น energy ที่ต้องรออีกสักพักอีกสักระยะไกลๆนานๆเลยแหละนะคะเพราะ Hanged Man มาอยู่ตรงนี้นะคะนึกออกไหม เพราะมันยังเป็น energy เด็กดาบเด็กเหรียญเด็กไม้เห็นไหมคะเนี่ยมันเป็น energy ที่เด็กไม้อยู่อะนะคะเห็นไหมคะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่าเขายังคิดว่าเขาอะ6เหรียญเนี่ยกับ Four of Wands อะเขายังไม่มีเงินที่จะจ่ายหรือนะคะอะไรที่มั่นคงเป็นความรักในอนาคตกับคุณน่ะถ้าเขาติดต่อกลับมาหรือขยับความสัมพันธ์ติดต่อคุยทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะอะไรบ้างที่เขาจะต้องให้เราอะค่ะนึกออกไหมเขายังไม่ได้พร้อมตรงนี้เลย เอาง่ายๆคนของคุณหรือผู้ชายของคุณนะยังไม่พร้อมที่จะพาคุณไปเดทไปดินเนอร์เลี้ยงข้าวร้านอาหารดีๆหรูๆหรือสร้างบ้านมีรถมีนู่นมีนี่อะไรเยอะแยะที่จะ support เราได้อะค่ะนึกออกไหมเขายังไม่ได้มีสิ่งนั้น นะคะ get นะแล้วด้วยระยะทางด้วยอะไรหลายอย่างนะคะเพราะว่าเราเป็นชาวธาตุน้ำที่เป็นผู้หญิงเราก็ไม่ได้นั่งรอแต่เขานี่เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะมีมากกว่าคนคนนี้ก็ได้นึกออกไหมคะและเขาก็เปรียบเทียบว่าถ้าเขาจะมาจีบคุณหรืออะไรอย่างนี้ถ้าเขาดูด้อยกว่าคุณเนี้ยเขาจะมาจีบคุณได้ยังไงคะนึกออกไหม เข้าใจนะคะโอเคนะ เอาง่ายๆแหละนะเขาคิดจะทำอะไรไหมเขาคิดจะ action แหละเขาจะคิดจะพยายามอยากจะเดินทางรอคอยแต่ไม่ใช่ช่วงนี้หรือเร็วๆนี้นะคะคนคนนี้นะเชื่อว่า นะคะเชื่อว่า เขาเชื่อเรื่องนี้นะคะบอกว่านะเขาคิดว่าถ้าโชคชะตาเนี่ยนะ หรือจักรวาลอะทำให้คุณและเขาได้พบกันถึงแม้มันจะมีระยะทางระยะห่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เขาเชื่อว่านะคะสิ่งนี้นะมันจะเป็นสิ่งดีและเขาก็เชื่อหรือมั่นใจว่าคุณนะคะยังรักเขาและเขายังรักคุณเนี่ยมันเหมือนว่ามันเป็นสตอรี่ที่แบบว่าเขามั่นใจว่าสิ่งนี้นะเขาจะต้องทำให้ดีที่สุดณตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา มันยังไม่ใช่เวลาที่แบบว่า จะเป็นแฟนกันขยับขยับไปอย่างเงี้ยนะคะเพราะเขายังไม่พร้อมสิ่งนั้นต้องรอคอยก่อนหมอไม่รู้ว่าคนของคุณมันไปอยู่ในพลังงานแบบไหนบางคนอาจจะแบบผู้ชายฐานะน้อยกว่าผู้หญิงมากๆก็เป็นไปได้บางคน ผู้ชายคนนั้นมีฐานะทางสังคมที่จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่สามารถ action หรือไม่สามารถเดินทางมาหาคุณได้นะคะมีหน้าที่มีตำแหน่งหรือไม่สามารถมีความรักอะค่ะนะคะนึกออกไหมหมอไม่รู้ว่าคุณไปเจอพลังงานแบบไหนนะชาวธาตุน้ำคุณต้องดู energy ของคุณเองแต่ถ้าถามว่าคนคนนี้มีความรู้สึกถึงคุณไหมรักคุณไหมรักนะคะแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิงคุณเป็นฝ่ายที่เดินทางไปตรงนั้นเพื่อเชื่อมโยงเกี่ยวกับงานของเขานะคะแต่แค่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือคุณบล็อกเขาแต่ไม่ได้ทะเลาะกันคนคนนี้ก็รอคอยนะคะนึกออกไหมรอคอยให้คุณเดินทางไป รอคอยด้วยแบบว่าไม่ได้สนใจผู้อื่นถึงใครจะเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นหรืออะไรเนี่ยเขาอะมีความรักเพื่อคุณแบบความรักแบบมั่นคงอะโอเคเหมือนแบบคุณอะเป็นคนในใจของเขาที่อะไรอะที่เขาคิดหรือที่เขารอคอยหรือที่เขาชอบอะโอเคไหมชาวธาตุน้ำเป็น energy แบบนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของเหมือนแบบenergy ของแบบกำลังคุยกำลังจะขึ้นสถานะเขาก็เข้าใจว่าตัวเขาเป็นแบบนั้นตัวคุณเป็นแบบนี้นะคะ energy เนี่ยการรอคอยที่จะได้เจอกัน นะคะแต่มันความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่ง่ายนะคะหมอบอกเลยทีนี้ตัวคุณก็ถึงต้องดึงพลังงานออกมาไงคะให้เป็นอิสระว่าเรายังไม่ได้มีแฟนเรายังไม่ได้ไปผูกมัดอยู่กับเขาเราจะต้องทำอะไรของเราในชีวิตของเราเพราะความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะแฮงแมนกับ7ไม้เนี่ยคือต้องพยายามอย่างหนักอย่างมาก1นะคะระยะทาง2นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าที่การงานหรือวงสังคมหรืออะไรที่มันมีสิทธิ์ที่จะแตกต่างเพราะคุณดู2ใบคุณดูใบนี้นะคะ The Chariot นะคะเนี่ย มันเป็น energy ที่มีความแตกต่างมองไม่รู้หรอกว่าคุณแตกต่างอะไรบ้างนะคะ ความคิดความเชื่อก็ได้ศาสนาภาษาวัฒนธรรมหรืออะไรบางอย่างแต่ถามว่าคนคนนี้กับคุณมันยังจบกันไปยังนะคะสถานการณ์ที่หมอเล่ามาเนี่ยนะคะยังไม่ได้จบไปนะคะบอกเลยเพราะมันจะต้องมีก๊อก2เนี่ยนะคะก๊อก2แน่นอนเพราะเมื่อกี้10ดาบกับ6ไม้เท้าเห็นไหมคะเขาทำยังไงก็ได้ที่พยายามอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะเห็นไหมคะสี่เหรียญเนี่ยกอดเก็บความรู้สึกของคุณไว้ แต่ Judgment เขาก็คิดว่าโอเคนะ คุณตัดสินใจที่จะไม่คุยหรือบล็อกหรืออะไรเขารู้เห็นไหมคะเขาก็คิดว่าโอเคเขายอมรับในสถานการณ์ แต่เขาก็รู้สึกเสีย self หรือเจ็บปวด เพราะบางทีเราไม่อาจจะไม่ได้อธิบายว่าโอเคนะเราบล็อกเธอก่อนเพราะเราไม่มีอะไรอะไม่มีสมาธิในการทำงาน ฉันรอข้อความจากเธอ เธอมาหรือไม่มาเราไม่รู้ถูกไหมคะ เราไม่อยากกังวลกระวายใจเราก็โอเคเขาก็คงคิดว่าโอเคนะ เธอบล็อกฉันอ่ะเขาก็รู้สึกเสียใจหรือเสีย self หรือเจ็บปวดอะไรมันเป็นสไตล์นี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเรื่องเล่ามันเป็นสไตล์นี้ ราศีที่ขึ้นมานะเมื่อกี้มีราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎนะคะที่ขึ้นมานะอ่ะ มาดูซินะแนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้นะแต่หมอเชื่อว่าสถานการณ์นี้ นะคะมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่นะคะ มันยังมีความเศร้าความเจ็บปวดหรือการแบกความรู้สึกนะเนี่ยของคนคนนี้ของคนของคุณนะคะรู้สึกเอ๊ะนะ มันเหนื่อยอะใช่ไหมคะสมมุติว่าเราก็เหนื่อยเราเหนื่อยแบกความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทำไมยังไปไม่ได้แล้วเราก็เลยวางไม้ลงมันก็เป็น The Fool เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยนะคะ มันเป็นการเหนื่อยนะคะเราเหนื่อยเราก็เลยสร้างกำแพงเพื่อ protect ใจเราเองว่าให้เขาพยายามบ้างเราก็มีกำแพงขึ้นถูกแล้วค่ะเนี่ยนะคะคนคนนี้เนี่ยนะเป็นการเดินออกมานะเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรืออยู่ห่างไกลกันเขาบอกว่าอันเนี้ยวันเวลาเห็นไหมวันเวลามันจะทำให้อุปสรรคปัญหาคลี่คลายความสัมพันธ์นี้นะคะมันไม่ใช่ว่าได้กลับมาติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยหรืออะไรไหมมันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีเพราะมันต้องใช้อาศัยระยะเวลา อาศัยระยะเวลาให้เขา มั่นคงทางหน้าที่การงานมั่นคงทางการเงินมั่นคงทางความคิดความพร้อมแล้วก็ตัวของคุณด้วยนะอุปสรรคปัญหามันเยอะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันเหนื่อยเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยที่เราแบกไว้นะคะมันมีความเศร้าเสียใจและเราก็ต้องปกป้องความรู้สึกตัวเราเองเราต้องถอนพลังงานออกมาถ้าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะได้ครองรักกันนะพลังงาน Empress เห็นไหมคะเนี่ยณสถานการณ์ตอนนี้ถ้าถามว่าคนนี้อยากเลือกคุณไหมใช่แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เก็ตไหมมันเหมือนว่าโอเคฉันอยากไปขอฉันชอบคนคนหนึ่งอยากไปสู่ขอสาวแต่เงินในกระเป๋าไม่มีนะคะงานยังไม่มั่นคงอะไรก็ยังไม่มีแล้วจะเอาอะไรไปเลี้ยงเขาคะถูกไหมคะคนคนนี้เขาคิดอย่างนี้อยู่นะคะนึกออกไหม แต่เราเป็นฝ่ายรอถ้าเราเข้าใจเราก็ทำอะไรของเราไปถ้าคนคนนี้ใช่คนของเราเดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะได้เองถูกไหมคะ นะโอเคนะประมาณนี้นะคะเราไม่จำเป็นต้องเศร้าเสียใจหรือแบกอะไรไว้เห็นไหมคะเนี่ยอุปสรรคและปัญหามันจะต้องใช้วันเวลาที่คลี่คลายไปเนี่ย6ดาบเห็นไหมคะ6ดาบเนี่ยหลายเดือนเลยนะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เรามีความพร้อมความอุดมสมบูรณ์ นะคะถ้าเขาเลือกเราเขาก็ต้องกลับมาเพื่อทำไมคะเนี่ยดูดิ Empress กับสี่ไม้เนี่ยถ้าเขาเลือกเราเขาก็ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้กลับมาหาเรา นะมาแสดงออกความรู้สึกมาสู่ขอเรามามั่นคงกับเราหรือเรามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นตอนนี้เรากำลังจะทำไมคะเริ่มต้นอะไรของตัวเราเองที่ร่ำรวยที่ดีอ่ะที่ดีขึ้นอีกอ่ะนะคะนึกออกไหมเนี่ย10เหรียญอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมคะความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่6เหรียญนะมันต้องมี10เหรียญคือความรักที่ดีความรักที่มั่นคง นะคะ มีความมั่นคงมีความชัดเจนหรือมีความร่ำรวยด้วยไม่ใช่ว่าเราเป็น Empress แต่เขาเป็นแค่เด็กอย่างเงี้ยเด็กถือเหรียญเด็กถือไม้อย่างเงี้ยเด็กถือดาบ เราเป็น Empress มีความอุดมสมบูรณ์มีพร้อมทุกอย่างตอนนี้เราก็มีความสุขพลังงานบอกว่าเราไม่จำเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่คนคนนี้ยังไม่พร้อม แล้วเราต้องมาแบกรับความรู้สึกหรือภาระพลังงานเนี่ยนะให้เราโปรเทคใจของเราเองเนี่ยที่สร้างกำแพงขึ้นหรือว่าปกป้องตัวเราเองเพื่อไม่ให้เราบาดเจ็บหรือเจ็บปวดเสียใจวันเวลาก็จะพิสูจน์ว่าเขารักเราหรือเปล่านะคะเขาต้องทำเพื่อเรานึกออกไหมคะไม่ใช่ว่าให้เรามาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในพลังงานที่เขายังไม่พร้อมเราก็จะเครียดทุกข์เศร้าวิตกกังวลว่าทำไมความสัมพันธ์มันถึงไปไม่ได้อะไรยังไงเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะนึกออกไหมโอเคนะจะประมาณนี้ชาวธาตุน้ำนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ